ก็ขอกราบสวัสดีครับทุกคนทุกท่านด้วยนะอยู่กับช่อง Blue Y X D นั่นเองนะวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นหมาป่าเดียวดายในเกม Free Fire นั่นเองนะครับทุกคน นะครับ ตอนนี้เนี่ยมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กดติดตามผมเนี่ยถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะโอ้โหถือว่าเยอะหอยเลยนะครับ ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอพี่ โอ้ เยอะชิบ นะฮะ ของใหม่นะทุกคนโอเคครับเธอทุกคนมาแล้วไป เริ่มกันเลยเริ่มดิ เอาตากล้อง เอ้ยไม่ใช่ ตัดดิเออตัดเออ มาดีครับ ขอหัวนะ ขอแบบหัวหัวเลยอะหัวแทก หัวแตกแป้ง อุ้ยหาย อุ้ยอยู่นี่ แป้งแป้งหัวแตก อืออือ มา มา มาเลย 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 มาเลยโอ๊ยโอ๊ยลุกลุกลุก มันไม่รู้อ่ะครับทุกคนเอา เอาเว้ย เจอซ้ำศพอีกแล้วเหรอ อย่างนี้มันต้องซ้ำศพกับทุกคน เจอซ้ำศพอีกแล้ว โอ้โหกูเจอสองเกมแล้วเนี่ยซ้ำศพแล้วเนี่ย โอ้โหดูนะ พฤหัส อังเออวันพรุ่งนี้วันพุธ ตุยแล้วเนาะ มามามา ซ้ำศพจริงๆอะ แรงโกซ้ำศพเก่งจริงๆเลยว่ะ
Since I got this fame, it's been so hard to love again. Girl, your love's in vain. Now you feel ashamed.
อะไร
Girl, you told me no because I wasn't getting paid.
ทำอะไรของคุณทำอะไรของคุณ
Nobody feeling my pain. I don't wanna switch my lanes and now they think I'm
ไม่ดราม่ากันนะ ไม่ดราม่ากันนะฮะ
I don't wanna play
ขอร้องไม่ดราม่ากัน นะ ซ้ำมาซ้ำกลับไม่ผิดนะครับ ซ้ำมาซ้ำกลับอ่ะ ผมไม่ซ้ำก็ได้ งั้นผมแอค เพราะว่าถ้าเกิดแอคเนี่ยมันจะแบบ มันเราไม่ได้ซ้ำกลับไงเราแค่ X แรงเดย์ใส่มันนะครับ ไหนวะ ฮึบ ปุ๊บ ปุ๊บ เอาโง่ เจอคน เจอคนโง่กูอยู่นี่ ไอ้หนุ่ม หนุ่มฮัลโหล ไม่ใช่กูไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับมัน หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้อยู่นี่หนุ่ม หนุ่ม เฮ้ยหนุ่มไอ้หนุ่มเอ้ยจะหนี ไหนวะอ๋ออยู่นู่นปัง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  ไหนวะ วาย ไอ้แดงแดงบึม มาเด้มาเด้ แล้วไง แล้วไงอะครับ คุณซ้ำศพผมแล้วไงอะครับผมไม่สนครับแล้วไงครับ ผมว่าที่แบบ ไม่น่าหลงกลมันเลยว่ะไม่น่าแบบ ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โหเย็นเจี๊ยบเลย เป้ง
ยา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 
เกับกูเฮีย
Ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mind? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. So when you try
พันยาก่อน
on the regular, when you could be blowing up just like my cellular. I will never let a shawty gonna set me up. Only thing I need to know is you be wet enough. I'm talking kick back, kick back, down, sipping forties. You can
อะไรอะ
another day with the shorty. Mismatch fits that was way before you know me. Got a lot of
อะไรครับ คุณทำอะไรครับ ทำอะไรของคุณล่ะเนี่ย ไปต่ออีกเกมนึงกันดีกว่า ไป let's go.
มาเลย มา มากับอีกเกมหนึ่งละ โอ้ยเมื่อกี้ลืมอ่านนะ ลืมอ่านนะเมื่อกี้ ก็ว่าอยู่ว่าไม่ถึง ผมลืมอ่านว่ะ <coughs> งั้นก็เอาใหม่นะ คนนี้ขอเป็นมิตรนะครับ คนนี้ขอเป็นมิตรนะ คนนี้ขอเป็นมิตรนะ คนนี้ขอเป็นมิตรนะครับ เขาก็เลยไม่ได้ทำสมนะฮะ มาเลย อุ๊ย มีคนใส่ตัวเองแล้วหนึ่ง
Ay, she just wanna cause problems, and I ain't been one for the drama lately.
พันยาก่อน
Fuck all the fighting at the mall up. Let her cash out, blow it all, that's my baby. Take a flight if you wanna. She gon' fuck me cause that Dolce Gabbana my fragrance. You cannot be my mama, but you'll get whatever you want, just be patient.
เรียบร้อย หนึ่งคิว
I ain't wanna fall in love with it. Hit it, pass it back when I'm done with it, no, no, no.
แล้ว ตอนนั้นเขาก็ ให้ผมกลับด้วยนะ ผม ก็เลยแอคเขา
She ain't know I'm a thug with it.
กลับไปนะครับหนึ่ง
Slip up, I might end up cuffing it, no, no, no.
ดอก หนึ่งทีนะฮะแอค
Got me hooked, she a drug with it. I keep running back till her baby, she a plug with it, no, no, no.
เขา กลับไปหนึ่ง ที
And if she end up a dub with it, I'ma go ghost in the rave for my niggas in the lane.
โคตร ตึงโคตรก๊ อตโคตรอันตราย
Just remember, little baby, you need me. And I don't need you, got a bad little bitch, I can fly out from Fiji.
ไปเลยไป เฮ้ย
And she love me too.
โลแล้วหนึ่ง
Got ass from mama and she way less needy. My pillows might hurt perfume. And you gon' go fuck a nigga to get even.
หัวแตก
It's okay, that's cool.
เรียบร้อย
At the end of the day, just remember you need me.
ปาดคอ หน่อยนะครับ แล้วก็แอค
And I don't need you, got a bad little bitch, I can fly out from Fiji. And she love me too. Got ass from mama and she way less needy. My pillows might hurt perfume. And you gon' go fuck a nigga to get even. It's okay, that's cool. At the end of the day, just remember who got it like that. Don't go lying on my name, I'm the one that I bought your first bag.
มาเด
Ain't shit ain't been the same, we just arguing every day, you mad.
ชุบ
Let a nigga play, get toe tag.
เป้ง
Who knew love could hurt you so bad?
เป้ง เป้ง
A P, I'm on this bitch going crazy.
เป้ง
Bentley Mac Black.
เป้ง
Ay, most these niggas facts. Where they raps be full of cap. I'm the type to fuck they bitch next day pull up and give them gap.
อะไรอะ เป้ง เป้ง
I been shitting on these niggas, no deep down I got them mad.
เป้ง เป้ง เป้ง
Little nigga, I am your dad.
จ่อไอ้บอลเล่นๆ
In the big body swerving.
เลยอะ
You is not street, you suburban. Bitch, I ain't hit since I'm learning, I heard it. Hey, get your bitch cause she flirting. If it ain't about a bag on my bitch, then I'm working.
เป้งเฮ้ย
They swear to God I been working.
เป้งเฮ้ย
I just been kicking back, counting my earnings.
เป้งเฮ้ย
Cause nigga, I earned it.
เป้งเฮ้ย
I never fuck with a glass pipe. Been too busy getting my bag right. Competition you got is a tad light. Blowing straight through these niggas like bagpipes. Beef with me and that's gonna be your last fight.
โคตรเกลียน
Live it up like this shit is my last life. Yeah, but then I she act right. And you better act right, cause remember,
โคตรเกลียนนะ ครับ
you need me. And I don't need you, got a bad little bitch, I can fly out from Fiji.
เฮ้ยเฮ้ย เติมเหรอ
And she love me too.
ไอเราก็เป้ง
Got ass from mama and she way less needy.
เฮ้ย เป้ง เฮ้ย
My pillows might hurt perfume.
เป้งเฮ้ย
And you gon' go fuck a nigga to get even.
เป้งเฮ้ย
It's okay, that's cool. At the end of the day, just remember you need me.
โอ้ รังแกผู้หญิงจัดเลย
And I don't need you, got a bad little bitch, I can fly out from Fiji.
ว่ะ
And she love me too.
ก็เกินปุยมุ้ยนี่ครับ
Got ass from My pillow smell like her perfume. And you gon' go fuck a nigga to get even. It's okay, that's cool. At the end of the day, just remember.
ไปเกมหนึ่งเกมสุดท้ายละ มา เกมสุดท้าย มาวัดกับผมว่าคนนี้แหละเป็นผู้ชายแน่นอนเชื่อผมดิเป็นผู้ชายนะ ปุ๊บ เพราะคนนี้แหละเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ผมให้เลยร้อยละเก้าสิบอะเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายแต่งตัวผู้ชาย ไหนมาละอุ้ยขอสับขอสับโหดวะ สับโหดเหรอสับโหดเหรอ เฮ้ยขอ skin ปืนนี้มา จากไหนอะ ผมอยากได้มั่งอะพี่พี่เอามาจากไหนอะพี่
It's crazy how I
อ๋อ พอดีพี่ไปทำกิจกรรมมาน่ะน้องอ๋อพี่อยากได้มั่งเลยอะค่ะพี่
Hit my line up when you see me on the news.
มันมีกิจกรรมอีกมันมีกิจกรรมไม่รู้ว่ามันหมดกิจกรรมหรือยังนะฮะหรือไม่ก็อาจจะกลับมาขาย เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เอามาจากไหนฮะ
I'ma count these benzos.
แอคทำไม
They gon' hit you up. Now
พี่จะยิงแอคเหรอ
attachments. I don't
วัดกับน้องก็ได้นะ
inside the safe. Only me and God I trust.
อ่ะ
I'd be lying if I didn't
อุ้ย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 
I knew that you was crazy, but my heart was going crazy.
อุ้ย
I built you up.
อุ้ย มันเหี้ยอะไรของมันวะ
Lost my girl and I lost my slime too,
ไม่ไหวแล้ว
Now it's time I gotta ball without you.
อุ้ย
You told a lie when you said I loved you.
ว้า ว้า
two A M I used to let
แม่งไม่ทันกดเทปมองไม่ทัน
lost my slime too.
เฮ้ย
Now it's time I gotta ball
เจอซ้ำศพอีกแล้วเหรอ
Maybe more we try to fix us. Shed a tear when I'm looking at your
เกมเมื่อกี้ก็เจอซ้ำศพอ่ะทุกคนอะไรวะ
missed us. They said that money healed the
เจอซ้ำศพสองเกม
I see these bad bitches all the time. Nothing new.
อีกแล้วเหรออุ้ยขอเล่น เอ็ก เอ แปด ซะด้วยสิ ไอเราก็ไม่เก่ง เอ แปด เลย
Living by a superstition. Don't feel the same.
ว้าวไม่เก่ง
Girls just entertain. If I really want a movie, hoes up on a plane. I just wanna show you life and all its finer things. But I just went and bought you all designer things. Fuck love, this shit feel like it's karma. Another man down for you like you Rihanna.
โอ้โหของตึงว่ะ
Up in marijuana.
ทั้งซ้ำศพทั้งแอคก็เบาอ่ะ โอ้ยมันให้
I knew that all good things come to an end. Had a couple moments where I thought about your friend. Told my heart I won't put you through this shit again. I built you up, now these London bridges coming down.
นี่
I wish we got
เป็นไง
Lost my girl and I lost my slime too, yeah. Now it's time I gotta ball without you. You told a lie when you said I loved you. two A M I used to let you slide through. Lost my girl and I lost my slime too. Now it's time I gotta ball without you.
All I am is a man. I want the world in my hands. I hate the beach,
อ๋อ เฮ้ยซ้ำศพเฮ้ยอะไรอ่ะ
in California
อ้าวเฮ้ยเล่นดีๆไม่ได้ใช่ไหม ก็มันไอ้ขุมกวนก็รับไม่ได้ไหม
Head in the clouds,
ได้ไม่เป็นไร
gravity center.
ข้อสมมติจริงใจนี่มันเล่นเก่งนะ
Can I touch yours? You and those little high-waisted shorts.
นี่ไง
She knows what I think about. What I think about.
นี่ไง
One love, two mouths, love, one house, no shirt,
ปาดคอ แอค ถ้าเกิดเวลาผมแบบจะแอคใส่ใครตอนมีคนแบบเหลี่ยมๆนะแบบซ้ำศพแอคกันใส่ผมเนี่ยผมจะชอบปาดคอแล้วก็แอคท่ากลับนะประมาณนี้นะสำหรับท่าแอคกลับของผมนะ อะไรมากนะโอเคน้องผมมันจะชวนผมเล่นแล้วแต่ว่า ผมยังไม่ได้อาบน้ำ
And if I may just take
ค่อยเล่นกับมันแล้วกันเนาะ รอก่อนนะน้องรักพอดีน้องกลับบ้านแล้วน้องก็น่าจะแบบอยากชวนผมเล่นมากแหละว่าน้องไม่ได้อยู่กับผมแล้ว
The minute that my left hand meets your waist, and then I watch your face. Put my finger on your tongue 'cause you love the taste, yeah. These hearts adore everyone, the other these hearts for. Inside this place is warm, outside it starts to pour. Coming down, one love, two mouths, one love, one house. No shirt, no blouse, just us to find out. Nothing that I wouldn't wanna tell you about. No, no, no. 'Cause it's too cold for you here and now, so let me hold both your hands in the holes. 'Cause it's too cold for you here and now, so let me hold both your hands in the holes of my sweater.
โอ้โหแอค อืมอืม มาดิ มาดิฮาฟู มาดิฮาฟู โอ้ โดนยิงหัว หืม เฮ้ยอันนี้ ได้ skill ได้ skill เหลี่ยม ได้ skill เหลี่ยมทุกคน เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย ยิงหัว ไม่นะ เขายิงหัวผมว่ะ เขาตึง โอเค ยอมรับว่าแพ้นะ ยอมรับว่าแพ้นะครับ ผมยอมรับว่าแพ้ ก็สำหรับนี้ก็ตัวลาไปก่อนเลยครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับบ๊ายบายครับ จุ๊บ